สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกอฟนะครับเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานะครับทาง Honkai Star Rail ได้มีการไลฟ์สดนะครับผ่านทาง YouTube แล้วก็ไม่แน่ใจว่าทาง Twitch เนี่ยมีหรือเปล่านะครับซึ่งในไลฟ์นั้นนะครับชื่อว่า Departure Festival เนื้อหาในนั้นก็จะเป็นเกี่ยวกับเพลงของ Honkai Star Rail นะครับบอกเลยว่าเพราะมากๆนะครับแล้วก็ด้วยความที่ Honkai Star Rail นะครับได้ผลตอบรับที่แบบว่าดีมากๆเนี่ยทำให้ทางเกมนะครับได้มีการแจก Star Rail Special Pass นะครับ10 อันให้กับผู้บุกเบิกทุกคนเลยนะครับซึ่งเราก็สามารถเข้าเกมมาแล้วก็รับได้ผ่านทางจดหมายภายในเกมเลยนะครับแต่ซึ่งคนที่จะรับได้นะครับก็ต้องมีเลเวลผู้บุกเบิกนะครับมากกว่าหรือว่าเท่ากับเลเวล10 ขึ้นไปนะครับถึงจะสามารถรับได้ แล้วก็ถ้าจะไม่ผิดนะครับก็น่าจะต้องเล่นจนกว่าจะเปิดจดหมายภายในเกมได้ด้วยนะครับซึ่งตั๋วสำหรับสุ่มตัวละครในตู้กิจกรรมนี้นะครับจะสามารถรับได้นะครับตั้งแต่วันนี้เลยนะครับที่คลิปนี้ลงไปจนถึงวันที่ 7 มิถุนายนนะครับเวลา6โมงเช้าไม่แน่ใจนะครับว่า6โมงเช้าหรือตี 5แต่ว่าน่าจะราวๆนี้นะครับสั้นแรกหลังจากวันนี้ไปก็ยังมีเวลาอีกราวๆเดือนหนึ่งเลยนะครับใครที่ยังไม่เคยเล่นเกมนี้นะครับส่วนตัวก็แนะนำว่าให้ลองเล่นดูนะครับเพราะเกมนี้สนุกมากเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตรับก่อนเลยละกันนะฮะ โดยรวมถือว่าแจกเยอะไหมก็เยอะพอสมควรนะครับเพราะว่าในตอนเริ่มแรกมาเนี่ยก็มีอยู่แล้วนะครับ10 ใบ มีตั๋ว 10 ใบนะครับสำหรับการสุ่มตู้กิจกรรม แต่ว่ามันเป็นการล็อกอินนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็รับมา 5 วันแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้กับมะรืนเนี่ยก็ครบแล้วนะครับ10 ใบ แล้วก็ได้มาจากทางจดหมายเมื่อกี้อีกนะครับ10 ใบรวมเป็น 20 ใบนะครับก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับสำหรับกิจกรรม แล้วก็ของแจกในช่วงแรกๆที่เกมเปิดนะครับซึ่งคาดว่าจากนี้น่าจะมีอะไรแบบนี้มาให้เรื่อยๆนะครับถ้าเกิดว่าตัวเกมมันทำลายสถิติต่างๆไปนะครับอันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าจริงแท้แค่ไหนนะครับเพราะว่าผมเองก็เลื่อนผ่านๆทางด้านของ Facebook เหมือนกัน แต่เห็นว่ายอดดาวน์โหลดของ Honkai Star Rail เนี่ยแซง Genshin Impact เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ตกใจมากเลยนะครับเพราะว่าในตอนที่ Genshin Impact เปิดตัวเนี่ยก็ค่อนข้างแรงประมาณนึงแล้วนะแต่ก็ไม่คิดว่า Honkai Star Rail จะแรงได้มากขนาดนี้นะครับโอเคในคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับหากชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า take care ดูแลสุขภาพด้วยนะครับและขอให้ทุกคนที่จะสุ่มตัวละครนะครับขอให้ได้ตัวละครที่ชอบกันนะครับ